ต้นมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เราเพิ่งเสร็จจาก OR ก็เลยแวะมา พลอยไม่กลับบ้านอีกเหรอ
พอดีว่าวันนี้มีชันสูตรหลายศพอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างอะมีเคสไหนน่าสนใจบ้างไหม
ก็เคสที่ผ่านล่าสุดอ่ะ เป็นชายวัย 32 ปีไม่พบประวัติเป็นโรคเรื้อรังใดๆมีประวัติการตรวจสุขภาพปีล่าสุดด้วยนะแข็งแรงดีแต่อยู่ๆก็เสียชีวิตไปเฉยๆ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแล้วก็ไม่เจอเลือดออกในอวัยวะภายในด้วย
อายุยังน้อยอยู่เลยนะ ให้เดานะ สาเหตุน่าจะเกิดจากหัวใจ
ก็น่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าผ่าหัวใจดูก็เพราะว่าหัวใจโตกว่าปกติพอผ่าปอดก็เจอ pleural effusion ตอนนี้กำลังส่งตรวจสารพิษอยู่ ถ้าเกิดไม่เจอสารพิษอะไรก็น่าจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักเพราะว่าเขาเป็นคนตัดต่อละครฟรีแลนซ์ด้วยแหละ
ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ความกดดันสูงเครียดจัด ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เราว่านะเขาคงจะทำงานอดหลับอดนอนมานานต่อเนื่องจนร่างกายไม่ไหวแล้วอ่ะ ชีวิตคนเรานี่มันสั้นนะ ยิ่งใช้งานผิดๆก็ยิ่งสั้น เรื่องหัวใจนี่มันก็ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ พลอย เราก็ ดูแลหัวใจคนไข้มาตั้งหลายคนแล้วอะ หัวใจของพลอยเราก็ดูแลได้นะ
เราตรวจสุขภาพประจำทุกปีก็หัวใจแข็งแรงดีนะ ขอบคุณมากนะต้น